ในวันที่หมอกลงจัด จนทัศนวิสัยนั้นเหลือเพียงน้อยนิด ว่ากันว่า เวลานั้นคือเวลาที่ปีศาจลักซ่อน จะออกมาสร้างความโกลาหลและขโมยของจากผู้คน ตัวของมันนั้นอยู่ได้ในทุกๆที่ และไม่มีทางที่เหยื่อของมันจะรับรู้หรือรู้สึกถึงกลิ่นอายของมันได้เลย สิ่งของต่างๆล้วนสูญหาย รวมไปถึงผู้คนมากมายต่างก็ได้รับบาดเจ็บและพลัดหลงทาง จนทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะสัญจรผ่านไปมาในยามที่หมอกหนาทึบ ว่ากันว่า น้อยคนนักที่จะได้เห็นร่างจริงของมัน แต่เมื่อใดก็ตามที่ม่านหมอกเลือนหายไป ดวงตากลมโตและเรือนร่างขนาดใหญ่ที่ปรากฏออกมานั้น อาจไม่น่าอภิรมย์นัก ความน่ากลัวที่แปลกประหลาดจากถาโถมจนสามารถทำให้เหยื่อสติหลุดลอยไปได้เลยทีเดียว ผู้คนต่างหวาดกลัวและกล่าวถึงนามของปีศาจลักซ่อน ผู้สร้างความวุ่นวายให้แก่ชาวบ้านมากมาย Chameleos นั่นเองครับ เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ที่น่ารักของช่อง DemuttiO กันทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Monster Story กันอีกแล้ว ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในอสูรในตำนาน ผู้มีชีวิตมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลและอยู่คู่กับโลก Monster Hunter มาอย่างช้านานนะครับ ปีศาจผู้ซ่อนเร้นกายาในม่านหมอก Chameleos นั่นเอง โดยก่อนที่จะไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ DemuttiO Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Chameleos หรือโอนาซึชิ คือ Elder Dragon สุดแสนจะกวนประสาท ที่มีร่างกายและลักษณะหน้าตาเหมือนกับกิ้งก่า ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกใน Monster Hunter ภาค Freedom 2 นั่นเอง โดยสำหรับ Hunter คนไหนที่เคยเห็นหรือเคยล่าเจ้า Chameleos มาก่อน ย่อมต้องรู้ดีว่าจุดเด่นของ Chameleos นั้น ก็คือความสามารถในการหายตัวที่น่าทึ่ง โดยการหายตัวของ Chameleos นั้น สามารถลบร่องรอยของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว และหายตัวออกจากการรับรู้ของคู่ต่อสู้ได้อย่างสิ้นเชิง ด้วยผิวหนังที่สามารถสื่อกระแสไฟฟ้าได้ดี เลยทำให้แสงที่ตกกระทบบนตัวของ Chameleos ถูกหักเหออกไปเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ตัวของมันนั้นสามารถลบเลือนและกลมกลืนไปกับทิวทัศน์รอบๆตัวได้ บวกกับทันทีที่ Chameleos นั้นพ่นหมอกที่มีพิษอ่อนๆออกมารอบตัว พิษอ่อนๆนี้ก็จะทำให้คนที่สูดดมเข้าไปนั้น เกิดภาพหลอนขึ้นทำให้การรับรู้ด้านการมองเห็นนั้นแย่ลง และทำให้ตัวของ Chameleos นั้นสามารถที่จะหายไปจากการรับรู้ของศัตรู เพื่อที่จะหนีหรือจู่โจมศัตรูออกมาจากด้านหลังนั่นเองครับ ตัวของมันนั้นเป็น Elder Dragon ที่แปลกประหลาด และมีนิสัยที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ทำให้ตัวของ Chameleos นั้นค่อนข้างจะเดาทางได้ยากมากๆ เพราะเดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวก็หายตัว หรือทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโดยพฤติกรรมเหล่านี้ก็ทำให้ hunter มากมายต่างพลาดท่าและล้มเหลวในการล่าเจ้า Chameleos มานักต่อนัก ถึงแม้จะไม่ใช่ Elder Dragon ที่ดุร้ายหรืออันตรายมาก แต่ Chameleos ก็มักจะสร้างปัญหาให้กับผู้คนและสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ที่มันอยู่ ทำให้ hunter ต้องลงมาขับไล่หรือกำจัดมันนะครับ แต่ในระหว่างการต่อสู้ ด้วยความสามารถในการหายตัว และลิ้นที่ยืดยาวของ Chameleos ก็ทำให้ตัวของมันนั้น มักจะขโมยไอเทมต่างๆของ hunter ระหว่างที่ล่า เพื่อสร้างความหัวร้อนและทำให้เหล่า hunter นั้นตัดสินใจผิดพลาดนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเจ้ากิ้งก่าจอมป่วนประสาทตัวนี้ก็คือ หมอกพิษที่สามารถพ่นออกมาจากปากของมันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งหมอกพิษเหล่านี้ นอกจากจะล่องลอยอยู่กลางอากาศได้นานแล้ว ตัวของ Chameleos ก็สามารถที่จะใช้ลมจากการกระพือปีกของมัน ในการกระจายหมอกพิษไปทั่วบริเวณ เหยื่อที่โดนจะต้องทนทุกข์ทรมานจากพิษร้ายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในวินาทีที่เหยื่อตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอด Chameleos ก็จะปรากฏตัวออกมาจากม่านหมอก และดับความหวังของเหยื่อไปตลอดกาลนะครับ แต่ถึงแม้จะเป็น Elder Dragon ที่สามารถซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนขนาดไหน แต่หากเมื่อใดก็ตาม ที่เขาของมันได้รับบาดเจ็บรุนแรง ก็จะทำให้การหายตัวของ Chameleos นั้น ไม่สมบูรณ์ และทำให้ hunter หรือศัตรูของมันนั้นเห็นตัวของ Chameleos ได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองครับ โดยทั้งตามตำนานและข้อมูลของ The Guild ว่ากันว่าตัวของ Chameleos เป็นสิ่งมีชีวิตที่คนพบเห็นและปรากฏตัวในโลกเก่าน้อยมากๆ อาจจะเพราะด้วยความสามารถในการซ่อนตัวที่ล้ำเลิศของมันทำให้ตัวของมันนั้นปรากฏตัวไม่บ่อยนัก ข้อมูลหลาย ๆ อย่างของมันนั้น ต่างยังเป็นปริศนา และรอการพิสูจน์อีกมากมายจาก hunter และนักวิจัยนะครับ ส่วนในด้านความเชื่อ ผู้คนต่างก็เชื่อกันว่า ด้วยพฤติกรรมที่ลึกลับซับซ้อนของ Chameleos เลยทำให้ตัวของมันนั้น เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ระหว่างดินแดนของคนเป็นและดินแดนของคนตายนั่นเองครับ ตัวของมันนั้นด้วยความที่เป็นมังกรแห่งสายหมอกทำให้ตัวของ Chameleos จะชอบอยู่ตามแหล่งน้ำหรือสถานที่ที่มีความชุ่มชื้นสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขา น้ำตก หรือหนองบึงต่างๆนะครับ ตัวของมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด Chameleos จะชอบที่จะหลบซ่อนอยู่ตามสถานที่ต่างๆที่สิ่งมีชีวิตมักจะสัญจรอยู่บ่อยๆ ในจังหวะที่เหยื่อของมันเผลอตัว ตัวของมันก็มักที่จะล่องหนไปขโมยของต่างๆ และหนีไปโดยไม่ทันให้อีกฝั่งได้รู้ตัวนะครับ ตัวของมันชื่นชอบที่จะกินสัตว์เล็กๆจำพวกแมลง และหินแร่ต่างๆเป็นอาหาร ซึ่งใน Chameleos บางชนิด ก็สามารถนำหินแร่หรือสิ่งที่มันกินเข้าไปมาใช้ในกระบวนการหายตัวของมันด้วยนั่นเองนะครับ ตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน Chameleos ก็เป็น Elder Dragon เพียงตัวเดียวที่สามารถหายตัวได้ แล้วก็เป็นมังกรเพียงตัวเดียวที่มีลักษณะเหมือนกับกิ้งก่านั่นเองนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เก่งกาจมากมายอะไร แต่ Chameleos ก็เป็น Elder Dragon ที่น่าจดจำด้วยความสามารถต่างๆ หน้าตา รวมไปถึงความยียวนกวนประสาทของมัน ก็ทำให้ hunter ทุกคนต่างหวนคิดถึงเจ้ากิ้งก่าสีม่วงตัวนี้นะครับ จนในภาค Rise Chameleos ก็ได้กลับมาโลดแล่นและปรากฏตัวให้เหล่า hunter ได้ล่ากันอีกครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าการยกเครื่องใหม่ในครั้งนี้ ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจได้ไม่น้อย เสียดายเพียงอย่างเดียว ที่ในภาคนี้ Chameleos นั้นจะไม่ขโมยไอเทมต่างๆของ hunter อีกต่อไป แต่จะเปลี่ยนเป็นการขโมย stat ต่างๆ แล้วเอามา buff ให้กับตัวมันเองนะครับ ทางด้านชุดและอุปกรณ์ของ Chameleos ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาและเป็นอุปกรณ์ที่มีกิมมิคมากๆ ด้วยวัสดุของมันที่มีความยืดหยุ่นและทนทานเป็นพิเศษ ถึงแม้จะสร้างความรู้สึกหยีๆทุกครั้งที่สัมผัส แต่ก็ทำให้ชุดของมันนั้นมีความสวยงาม ทนทาน และมีจุดเด่นในการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พิษในการโจมตีของ hunter ส่วนทางด้านอาวุธ ก็มีกิมมิคจากการหายตัวของ Chameleos และเอฟเฟกต์ต่างๆที่ราวกับหลุดมาจากโลกเวทมนต์เลยนะครับ โดยในภาค Rise ในปัจจุบัน อาวุธของ Chameleos หลายๆชนิด ก็ยังถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยม จนถึงขั้นติด meta เลยทีเดียวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ของปีศาจลักซ่อน Chameleos ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ และเอาไว้พบกันในตอนหน้านะครับว่าจะเป็นตัวอะไร ในวันนี้ Monster Story ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ